มาจ้า มาจ้าทุกคนถึงเวลากินข้าวอีกแล้ว มาเด้อกับข้าวมื้อนี้อลังการงานสร้าง
อ่า
ฝีมือแม่ย่าเหมือนเดิม
อืม
มาจ้า กินข้าวนำกัน <laughs> มี
มากินน้ำกัน
มี เอฟ ซีบอกว่าอยากเห็นตอนกินข้าวพะนะ
ไป
เอฟ ซี
เอฟซี
เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นตอนกินข้าวถ่ายตอนกินข้าวมาให้หน่อย
อ่า
มาให้ดูหน่อย
อ่าดูรูดดูรูด
พะนะ เด้อเบิ่งเอาเด้อกินข้าวอันนี้ก็กินข้าว
เก่า เจ็บหลาย
กินข้าวกับโทรศัพท์
เจ็บหลายหลาย
กินข้าวกับโทรศัพท์ น้ำพริกนี้กับอะไร กับหมูทอด อันนี้ก็อร่อย
หมูทอดหมูขัว
อันนี้คืออะไร นี่คือน้ำพริกน้ำพริกหมู
น้ำพริก น้ำพริกหมู
น้ำพริกหมูขัวหมู
น้ำขัวหมู
ชอบน้ำพริกหมู อืม ย้ายอุปกรณ์เราดิ
หนังออกมาอะไร
พ่อกินข้าว
กินแล้วไม่อยากทาน
จ้า เดี๋ยวกินก่อน <laughs> ลืม
ยังไม่นอนแล้วก็หยอดก่อนนอน
ลืม กินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปหยอดตาให้
ยังไม่นอนหรอก
มีแต่แนวแสบๆมาเด้อ
อืม อืม
กับนี้เด้อกินข้าวก่อน
นี่จะแนวเจ็บๆ